สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ศึกษาในหัวข้อการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ อ่ะมนุษย์นะคะไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมมนุษย์ และอยู่ร่วมกับสิ่งอื่นๆนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ซึ่งมีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์กับเราตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมีการเข้าใจความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ มีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สาเหตุก็คือนะคะ หนึ่ง เกิดขึ้นจากนะคะ กระบวนการตามธรรมชาติ สอง การกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนี้นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมประเภทที่หนึ่งนะคะ คือกระบวนการตามธรรมชาตินะคะ เช่นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ น้ำไหล ฝนตก แสงอาทิตย์ น้ำใต้ดินนะคะ สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งกระบวนการตามธรรมชาติทำให้สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เช่น ดินโคลนถล่ม น้ำท่วม การกัดเซาะริมฝั่งของแม่น้ำ ภูเขาไฟปะทุ และห้า แผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งกระบวนการนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาตินะคะ ก็จะส่งผลให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวนะคะ ได้รับความเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงประเภทที่สองนะคะ ก็คือการกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งการกระทำของมนุษย์นะคะ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสองประเภทก็คือ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะ เราจะไปดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางที่ดีซิว่ามนุษย์นะคะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ กับสิ่งแวดล้อมในทางที่ดีขึ้นค่ะ อย่างแรกก็คือการปลูกต้นไม้ค่ะ การที่เราร่วมใจกันนะคะ ปลูกต้นไม้ก็ทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ และป่าไม้ของเราเพิ่มขึ้น ก๊าซออกซิเจนของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยค่ะเด็กๆ สองค่ะคือการ การขุดลอกคลองนะคะ ระบายน้ำนะคะ เพื่อลดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันนะคะ แล้วก็ปัญหานะคะ ส่งกลิ่นน้ำเน่าเสียนะคะ ในชุมชนด้วยค่ะเด็ก สามค่ะคือการกำหนดเขตอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่านะคะ การที่เรานะคะมีเขตนะคะอนุรักษ์สัตว์ป่าหรือว่าป่าไม้นะคะ ก็ทำให้สัตว์ป่านะคะและป่าไม้อยู่คู่กับประเทศไทยของเรานะคะ ได้ยิ่งนานขึ้นไปนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะประเภทที่สองกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงประเภทที่สองนะคะก็คือการกระทำของมนุษย์เหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะ มนุษย์นะคะทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ เช่นหนึ่งการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ซึ่งการตัดไม้ทำลายป่านะคะทำให้ป่าไม้ทรัพยากรป่าไม้ของเราลดลงนะคะ แล้วก็เป็นการนะคะทำร้ายไม่ให้สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ทำให้โลกร้อนหรือว่าอาจจะส่งผลนะคะต่อการเกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะคือการใช้สารเคมีในการปลูกพืชนะคะ การที่เราใช้สารเคมีนะคะในการปลูกพืชก็ทำให้คุณภาพของดินของเรานะคะ มีประสิทธิภาพที่ด้อยลงนะคะมีสารอาหารนะคะน้อยลงนะคะ แล้วก็สารเคมีนะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็อาจจะสะสมในร่างกายของเราทำให้เราได้รับอันตรายด้วยค่ะเด็กๆ ต่อมาคือการทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ ซึ่งการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ก็จะส่งผลให้แม่น้ำของเรานะคะ เน่าเสียนะคะ แล้วก็จะส่งผลนะคะ ส่งกลิ่นเหม็นต่อชุมชนที่อยู่บริเวณใกล้ๆด้วยค่ะ และสุดท้ายก็คือควันเสียนะคะ จากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าการปล่อยควันเสียของรถยนต์นะคะ ก็ทำให้นะคะ เกิดอากาศเป็นพิษนะคะ ทำให้ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของเราด้วยนะคะ เด็กๆ อ่า นี่ก็คือนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมก็มีอยู่สองปัจจัยคือ การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนะคะ การจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ ซึ่งในโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีสิ่งแวดล้อมนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะอ่าเราไปดูซิว่าเราจะมีการจัดการนะคะ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราได้อย่างไรนะคะหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสองปัจจัยก็คือ กระบวนการตามธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กระบวนการนะคะตามธรรมชาติก็คือการเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ เกิดจากการที่ฝนตกนะคะในปริมาณมากๆติดต่อกันเป็นเวลานานหรือว่าหลายวันนะคะ สองก็คือการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในโรงเรียนของเรานะคะ แบบฉับพลันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะะไปดูนะคะการกระทำของมนุษย์กันเลยค่ะในโรงเรียนนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เช่น การขีดเขียนโต๊ะนักเรียนนะคะะการขีดเขียนโต๊ะนักเรียนนะคะ ก็ทำให้โต๊ะนักเรียนของเรานะคะสกปรกไม่น่ามองไม่น่าเรียนใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนที่น่ารักก็ห้ามขีดเขียนโต๊ะนักเรียนนะคะ เด็กๆ ต่อมาคือการทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ ซึ่งนะคะการที่เราทิ้งขยะไม่ถูกที่ก็จะทำให้บริเวณหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ ในโรงเรียนของเราไม่น่ามองนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้มีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็สกปรกด้วยค่ะเด็กๆ ต่อมาก็คือการที่นะคะไม่ทำความสะอาดห้องน้ำหลังใช้เสร็จนะคะ เด็กๆบางคนอาอาจจะรีบใช่ไหมคะ แล้วเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่ได้ล้างชักโครกหรือว่ากดชักโครกหรือว่าล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ ก็ทำให้นะคะ ห้องน้ำของเราส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่น่าเข้านั่นเองค่ะนี่ก็คือนะคะ การเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ